ในทุกช่วงเวลาของชีวิต เราทุกคนต่างมีเส้นทางที่ไม่เหมือนกัน และบางครั้งคำตอบของใจ ก็ซ่อนอยู่ในเรื่องเล่าเล็กๆจากดวงชะตา นิยายดวงสิบสองนักษัตร เรื่องราวที่ผสานศาสตร์แห่งโชคชะตากับข้อคิดชีวิต เพื่อปลุกพลังในใจคุณ ไม่ว่าคุณจะเกิดปีไหน เรื่องราวนี้อาจเป็นกำลังใจที่คุณตามหาอยู่ก็ได้ ถ้าพร้อมแล้วไปรับฟังกันได้เลยค่ะ มาเข้าสู่ปีนักษัตรปีแรกของคลิปนี้เลยนะคะ นั่นก็คือปีมะเมียค่ะ เราให้ชื่อตอนว่าความกล้าหาญในการก้าวเดิน ปีมะเมียม้าผู้เปี่ยมไปด้วยพลัง และความกล้าหาญ พวกเขาไม่กลัวความล้มเหลว และไม่เคยหยุดเดินไปข้างหน้า แม้เส้นทางจะขรุขระและเต็มไปด้วยอุปสรรค ปีมะเมียเขาเปรียบเสมือนนักรบผู้มีไฟในใจซื่อสัตย์เร่าร้อน